สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้กับดิฉันอัษฎาพรเขียวอ่อนค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 8:52 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางสาวฉัตรประอรนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราประธานจัดงานฉลองสมณศักดิ์พระราชสิริวชิระเวทีวัดโพลงามอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานำคณะกรรมการจัดงานฉลองสมณศักดิ์พระราชสิริวชิระเวทีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีธรรมยุทธรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดโพลงามอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานต่างๆโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ในโอกาสนี้พระราชสิริวชิระเวทีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีธรรมยุทธรักษาการเจ้าอาวาสวัดโพลงามอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราและพระพิสารประชานาถวิทยากรค่ายพุทธบุตรเจ้าอาวาสวัดสุทธารามเขตคลองสานกรุงเทพมหานครเฝ้าถวายพระพุทธรูปด้วย นายกฤษจันทโนทกกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมกิจกรรมในงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวสุขสิริอภิญญานุวัฒน์ประธานกรรมการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย นำคณะผู้บริหารพร้อมด้วยพนักงานและลูกค้าของธนาคารเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานครบรอบ 30 ปีธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยเพื่อสมทบทุนสิริราชมูลนิธิ นายพิเชษฐ์สิทธิอำนวย นายกสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทย นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลสิงห์โบรกเกอร์คัพประจำปี 2567 และคณะกรรมการจัดการแข่งขันโบรกเกอร์แบดมินตันแชมเปี้ยนชิพ 2025 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันดังกล่าวทั้งสองรายการ โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาววิลาวัณย์ วณดุรงวัน กรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นายกฤษจันทโนทก กรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาพลตรีหญิงสิริจันทร์งาทอง ประธานชมรมพยาบาลสี่เหล่าประจำปี 2567 และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน จากการจัดกิจกรรมชกมวยไทยการกุศล ชมรมพยาบาลสี่เหล่าในรายการลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์เพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวอุศนีมหากิจสิริ ประธานกรรมการบริษัท KFU จำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัท KFU จำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจำหน่ายโดนัทหน้าพระราชทานและพายต้นแบบหน้าพระราชทานรวมทุกสาขาตลอดเดือนเมษายน 2567 เพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์หัวหน้าหมู่วัววิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 60 นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นายสาธิตลิ้ววัฒนโชตินันท์นายกเทศมนตรีตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานำคณะผู้บริหารพร้อมด้วยคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ชมรมจักรยานไทยแองเจิลไซคลิงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันจักรยานเสือหมอบหญิงและจักรยานเสือภูเขาหญิงชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมเกียรติภูมิภักดิ์รองอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นำคณะผู้บริหารสถาบันพร้อมด้วยผู้ชนะเลิศการประกวดนาฏศิลป์ดนตรีคีตศิลป์แห่งชาติครั้งที่ 8 ประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการประกวดในโอกาสนี้ผู้แทนผู้ชนะการประกวดร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำผู้บริหารและที่ปรึกษาสมาคมเรียงแก้วและกิจกรรมนันทนาการพร้อมด้วยผู้ได้รับรางวัลการแข่งขันกีฬาเรียงแก้ว Sport Stacking ระดับชาติระดับนานาชาติและระดับโลกและผู้แทนผู้บริหารสถานศึกษาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากค่าสมัครการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้เด็กหญิงพิชยธิดาสมศรีนักกีฬาสแต็กผู้ได้รับรางวัลการแข่งขันกีฬาสแต็กระดับโลกที่สาธารณรัฐสิงคโปร์ปี 2566 ในรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแก้วสแต็กชุดพิเศษด้วย พันเอกหญิงท่านผู้หญิงจิตวดีจุลานนท์ประธานกรรมการอำนวยการร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยนำคณะภริยาองคมนตรีพร้อมด้วยคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการออกร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยในงานกาชาดประจำปี 2567 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย เวลา 14 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโน สภากาชาดไทย โอกาสนี้เลขาธิการสภากาชาดไทย กราบบังคมทูลเบิกคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายกุญแจรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่จำนวน 3 คัน รถตู้ 1 คัน จากนั้นพระราชทานกุญแจรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ให้แก่ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย และพระราชทานกุญแจรถตู้ให้แก่ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทย ทั้งนี้เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 สภากาชาดไทยเชิญชวนพสกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมทำความดีด้วยการบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในโครงการ 70 พรรษา 70 ล้านซีซี เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตลอดปี 2568 ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ถนนอังรีดูนัง หน่วยรับบริจาคโลหิตประจำที่ 7 แห่ง ภาคบริการโลหิตแห่งชาติ 12 แห่งทั่วประเทศ โรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตแห่งชาติ และโรงพยาบาลของกองทัพบกทั่วประเทศ จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย กรรมการสภากาชาดไทย พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัด กรรมการสภากาชาดจังหวัด และผู้แทนภาคที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว พระราชทานเกียรติบัตรการแต่งตั้งประธานที่ปรึกษา คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ ปีงบประมาณ 2568 เกียรติบัตรการแต่งตั้งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแก่นายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ เกียรติบัตรการแต่งตั้งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดและเข็มกลัดพระนามาภิไธยสธ.แก่นายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ และเข็มกลัดพระนามาภิไธยสธ.แก่นายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ โอกาสนี้คณะบุคคลเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือ จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ 357 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของสภากาชาดไทยมีระเบียบวาระอาทิรายงานความก้าวหน้าการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทยรายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการโลหิตอวัยวะและผลิตภัณฑ์ชีววัตถุรายงานการดำเนินการของสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยโครงการยุทธศาสตร์และการย้ายโรงงานผลิตชีววัตถุและยาปราศจากเชื้อของสถานสวภา สำนักงานจัดหารายได้เสนอรายงานสรุปผลการจัดงานกาชาดประจำปี 2567 สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์เสนอกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและกิจกรรมบรรเทาทุกข์อื่นๆ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานครทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ในการนี้ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมสำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 100 วัน พระราชทานศพนายธานินทร์ไกรวิเชียรอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตองคมนตรี วันนี้เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 100 วัน พระราชทานศพนายธานินทร์ไกรวิเชียรณ ศาลา บรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร นายธานินทร์ไกรวิเชียรเริ่มรับราชการที่กระทรวงยุติธรรมโดยเคยดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆอาทิผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงใหม่ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา และยังเป็นอาจารย์สอนวิชากฎหมายที่สำนักอบรมศึกษากฎหมายของเนติบัณฑิตยสภาและสถาบันการศึกษาต่างๆ ต่อมาได้เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทยโดยได้รับแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 14 ของประเทศไทยและได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีตั้งแต่ปี 2520 เป็นต้นมาจวบจนสิ้นรัชกาลตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งองคมนตรีได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและจงรักภักดีสนองพระเดชพระคุณใต้เบื้องพระยุคลบาทอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงคาเรนไกลวิเชียรมีบุตร 5 คนนายธานินไกลวิเชียรถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 สิริอายุ 97 ปี ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ วันนี้ที่บ้านเลขที่ 16 ราชอุทิศซอย 9 ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของร้อยโทอภิชาติผาพันธ์ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุผู้ก่อเหตุรุนแรงลอบวางระเบิดแสวงเครื่องกำลังพลกองร้อยฐานพลานที่ 4214 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 42 ขณะลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยเส้นทางบ้านนาพร้าวหมู่ที่ 2 ตำบลปานาเระอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2568 การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้อย่างความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของร้อยโทอภิชาติเป็นล้นพ้น วันเดียวกันนี้ณบ้านเลขที่ 89 หมู่ 2 ตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเสนีส้มเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่ครอบครัวอาสาสมัครฐานพลานไมตรีบุตรดาที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถประชาชนและใช้อาวุธปืนยิงใส่กำลังพลขณะตั้งจุดตรวจหน้าฐานปฏิบัติการกองร้อยฐานพลานที่ 4614 เหตุเกิดบริเวณบ้านปอเนาะหมู่ 6 ตำบลสุวารีอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2568 การได้รับตะกร้าสิ่งของพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้ ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้ออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอชุมแสง อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์รณชัยคงสกล รักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธีออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมมอบกระเป๋ายาพระราชทานจำนวน500ชุดให้กับประชาชนที่มารับบริการหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และมอบกระเป๋านักเรียนให้กับโรงเรียนในพื้นที่จำนวน230ใบ การออกหน่วยแพทย์พระราชทานในครั้งนี้ยังครอบคลุมการให้บริการทางการแพทย์แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์โดยมีการตรวจโรคทั่วไปการจ่ายยาเบื้องต้นการให้คำปรึกษาทางการแพทย์การบริการทางทันตกรรมการจัดบริการทางการแพทย์แผนไทยการคัดกรองสุขภาพจิตการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพและการรับบริจาคอวัยวะและดวงตาโดยมีประชาชนเข้ารับบริการ 542 คน โดยกลุ่มโรคที่พบมาก 5 อันดับแรกคือ ระบบจักษุ ระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อ ระบบประสาท ระบบหัวใจและหลอดเลือด และระบบทางเดินหายใจ มีผู้ป่วยส่งต่อไปรักษาเพิ่มเติมโรงพยาบาลชุมแสงจำนวน 28 คน ต่อจากนั้นหน่วยแพทย์พระราชทานได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอบึงนารางจำนวน 3 ราย ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยและความเป็นอยู่ของราษฎรในทุกพื้นที่โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ยากไร้ให้ได้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพได้มาตรฐานอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จึงได้สนองพระปณิธานโดยการจัดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกให้บริการแก่ประชาชนทุกพื้นที่ที่ห่างไกลอยู่เสมอ องคมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนที่จัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพื้นที่จังหวัดปัตตานี วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนที่จัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพื้นที่จังหวัดปัตตานี มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ให้การสนับสนุนอุปกรณ์และสื่อการเรียนรู้เป็นกรณีพิเศษแก่โรงเรียนเพื่อจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมให้แก่โรงเรียนศาสนาควบคู่กับสามัญศึกษาและโรงเรียนสายสามัญศึกษาในเขตพัฒนาเศรษฐกิจเฉพาะในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สมัครใจแจ้งความประสงค์ใช้ประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอนซึ่งปัจจุบันมีโรงเรียนในกลุ่มดังกล่าวขอรับการสนับสนุนจำนวน 58 แห่งจากจำนวนทั้งหมด 427 แห่งซึ่งอยู่ในการกำกับของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนกระทรวงศึกษาธิการ โดยในช่วงเช้าองคมนตรีได้รับฟังการบรรยายสรุปจากผู้บริหารโรงเรียนจิปิภพพิทยาอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นโรงเรียนสายสามัญปกติเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยถึงระดับชั้นประถมศึกษามีนักเรียนจำนวน 883 คนโดยมากกว่า1 ใน 4 เป็นนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามจึงใช้การออกอากาศในวิชาต่างๆของมูลนิธิในการช่วยการเรียนการสอนทั้งแบบจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนพร้อมกันกับตารางสอนออกอากาศและรับชมย้อนหลังเพื่อเสริมหลักสูตรส่งผลให้นักเรียนมีผลคะแนนโอเน็ตปี 2566 สูงกว่าระดับประเทศ ต่อจากนั้นในช่วงบ่ายองคมนตรีได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนสมบูรณ์ศาสตร์อิสลามอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นโรงเรียนสอนศาสนาควบคู่กับสามัญเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 1 ถึงชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 2,312 คนโดยใช้ประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอนจากการสอนออกอากาศของมูลนิธิในการศึกษาย้อนหลังนอกตารางเรียนปกติส่งผลทำให้นักเรียนมีผลการสอบโอเน็ตของโรงเรียนเข้าใกล้ค่าเฉลี่ยระดับประเทศมากขึ้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้แล้วค่ะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามดิฉันอัษฎาพรเขียวอ่อนสวัสดีค่ะ